ไอ้ปารินมาแล้วจ้ากติดตามให้ปารินหน่อยนะจ้าชอ <Yeah! S 3> อันนี้มันคืออะไรลูกช็อตแรกชอ,อไหนพ่อขอดูหน่อยอจะเอาเหรอ,อพี่บ้านมีแล้วมีเอาไปสองอันเลยไหมปริน เอาไปสองอะไรไหมใช่มันคืออะไรมันคือช็อกโกแลตเหรอก็อหนูบอกพ่อไวเองว่ามันคือช็อกโกแลต อ่ะวมาขีกิ๊บแหวกด้วยไม่เอาเอาเข้าปากเลยครับเป็นยังไงบ้างคะหักเวเป็นยังไงบ้างคะพ่อหักอะอรไหมวว้าวพ่อชิมได้ไหมได้ขอชิมด้วยกันนะอืมมันชักกระแดต รูปใส่สูู้ปบินสอใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ย